ตรัสถ้อยคำโดยโวหารโลก แต่มิได้ทรงยึดถือ โปฏฐปาทะ การได้อัตตาเฉพาะอย่างสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบ การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจ การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดไม่มีรูป โปฏฐปาทะ การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบเป็นอย่างไรเล่า ชนิดหยาบคือ อัตตาที่มีรูปประกอบด้วยมหาภูตสี่ มีกวลีกาลาหารเป็นภักษา การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจเป็นอย่างไรเล่า ชนิดสำเร็จด้วยใจคือ อัตตาที่มีรูปสำเร็จด้วยใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีอินทรีย์ไม่บกพร่อง การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดไม่มีรูปเป็นอย่างไรเล่า ชนิดไม่มีรูปคือ อัตตาอันหารูปมิได้สำเร็จด้วยสัญญา จิตตะ สมัยใดมีการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบ สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจ และชนิดไม่มีรูป คงได้แต่อัตตาชนิดหยาบอย่างเดียวเท่านั้น จิตตะ สมัยใดมีการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจ สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบและชนิดไม่มีรูป คงได้แต่อัตตาชนิดสำเร็จด้วยใจอย่างเดียวเท่านั้น จิตตะ สมัยใดมีการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดไม่มีรูป สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบและชนิดสำเร็จด้วยใจ คงได้แต่อัตตาชนิดไม่มีรูปอย่างเดียวเท่านั้น จิตตะ เปรียบเหมือนนมสดจากแม่โค นมส้มจากนมสด เนยข้นจากนมส้ม เนยใสจากเนยข้น หัวเนยใสจากเนยใส สมัยใดเป็นนมสด สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่า นมส้ม เนยข้น เนยใส หัวเนยใส คงนับว่าเป็นนมสดอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นนมส้ม สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด เนยข้น เนยใส หัวเนยใส คงนับว่าเป็นนมส้มอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นเนยข้น สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด นมส้ม เนยใส หัวเนยใส คงนับว่าเป็นเนยข้นอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นเนยใส สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด นมส้ม เนยข้น หัวเนยใส คงนับว่าเป็นเนยใสอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นหัวเนยใส สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด นมส้ม เนยข้น เนยใส คงนับว่าเป็นหัวเนยใสอย่างเดียวเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น จิตตะ อัตตาสามชนิดเหล่านี้แล เป็นโลกสมัญญา โลกนิรุต โลกโวหาร โลกบัญญัติ ที่ตถาคตก็กล่าวอยู่อย่างชาวโลก แต่มิได้ยึดถือความหมายอย่างชาวโลก ดังนี้ ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่สอง อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่ หกสิบห้า ถึง หกสิบเจ็ด